ไล่หนูแบบถาวรแบบง่ายๆครับคุณผู้ชมครับนี่ครับวางไว้ตรงนี้นะครับ รับรองหนูไม่มีแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ก็จะมีขนมปัง นำขนมปังใส่ในครกแล้วก็โขลกครับโขลกหรือว่าตำให้ละเอียดเสร็จแล้วตักใส่ภาชนะไว้นะครับ ก็คือถ้วยนี่ครับตักไว้เลยครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับละเอียดแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายครับ1ช้อน ใส่ลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วตามด้วยยาสีฟันครับยาสีฟันคอลเกต เป็นรสเกลือนะครับ หนูไม่ชอบแน่นอนใส่ลงไปครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วมะเขือเทศครับผ่าเป็น2ซีก เสร็จแล้วให้เราใส่ นี่ครับน้ำยาของเราลงไปครับ ก็คือ ยาไล่หนูนั่นเองครับ หรือว่า สมุนไพรไล่หนูนี่ครับ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ กดๆนิดนึงเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็นำไปวางตามตู้ตามซอกตามมุมตรงที่หนู